ขอบคุณครับ ให้กูสองร้อยเดี๋ยวกูให้หอม
เอ่ยคำหวาน ใจเอ่ยใจ ช่างไว้ วัน นำชัย ชื่อชัย
น่ารักซะจังเลย
ขอร่วมเรียง เคียงขเน เออ เออ เอย มาเอื้อนเอ่ย บอกกล่าววังเพียงดวงเจ้า สาว ต้อง ตรึก
เนี่ยลิเกไม่ใช่โขน
ใจกลาง
เดี๋ยวก็กินยาเบาหวานไม่ทันแล้วพ่อ
ขอ ให้พี่ รักมัน ไม่ร้อน เรือ
ลา
และ ได้พบเจอพี่มีรักมาเสนอขอเธอจงเมตตา
น้องวัน นักหนาไม่กล้า มอบใจลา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 
พี่ไม่คิดลวงหลอกให้ช้ำชอกและเสียใจ หากรักนำชัยจะหวั่นอะไรละก้าว จ้า
ลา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 ดูสิดูพูดเขารักดวงเก้าจริงหรือพี่งั้นไม่ดีก็ว่ามา ใช่ เพียงเห็นลิง เห็นลิงเป็นเหยื่อลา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 
แก้วตาโปรดเชื่อใช่เสื้อ
ลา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  รักน้อ แล้วพี่อย่าหันมองใครลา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 
เชื่อใจ เถิดนะรักจริงยิ่งใหญ่
ลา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 
ขออนง
โดนลำอยู่ข้างเวที
ของใจ ไม่ไกล ห่าง
เต็มที่เลยแม่เต็มที่เลย
สองเราคงมัน ไม่แลมร้างเป็นสื่อกลาง
ลา ดวงใจ ลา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 
อันนั้นเสียงหรือเข็มเนี่ยคนลา เสียงแหลมเหลือเกิน
ยังเล่นไม่กี่
ขอสอดแทรกศิลปะการไล่ลำ
ยังเล่นไม่กี่งานเลยจะลาออกซะแล้ว
เสมอหลัก ตามแบบฉบับนาฏศิลป์ไทย ลำเสมอลาวสู่สายตาพี่น้องแฟนที่เคารพ พระเอกคู่ขวัญ นำชัยบุญนาคพร้อมทั้งดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ลูกท่านหลานท่าน ฝากอนาคต ไว้กับความเมตตาของบรรดาท่านผู้ชมด้วยครับ
ศิลปินจะดูมีศิลปะ เขาว่ากองขยะมองให้ดียังมีศิลป์มนุษย์เราไม่เอาศิลปะมาหากินก็ไม่มีศิลปินให้ท่านชม โอ้โห
รักเข้าใจในรักอลักขยีและ
ปรบมือเป็นแรงใจกับนำ
นางพญา
ไปที่รัก
ชัยกับดวงเก้าขอบคุณครับ